ผมละรวยว่ามาหาละรวยผู้ขาเสกเด้อใส่แป้ง
วีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ ชื่อจริงสุทธิพงษ์ โทไคสอน เป็นชาวอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ สายเลือดภูไท เดิมอาชีพเปิดร้านตัดผม สนใจการฮ้องการลำมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อย อยากเป็นหมอลำ ได้รับการถ่ายทอดจากอาจารย์ทันใจหวาน ฝึกการลำการฟ้อนให้ เริ่มอาชีพหมอลำปี 2528 ออกเดินสายรับจ้างลำกับคณะนั้นคณะนี้อยู่คนเดียว ต่อมาปี 2529 ได้ไปประจำอยู่วงซุปเปอร์สารคาม ลำทำนองกาฬสินธุ์สารคาม และปี 2531 ย้ายไปประจำอยู่วงซุปเปอร์มหากาฬ ใส่ชื่อว่ารุ่งตะวันแดนภูไท พอปี 2533 ย้ายไปประจำอยู่วงฟ้าสีคาม ลำอยู่หั้นดนเติบ จากรับบทพระเอกจนกลายเป็นรับบทเป็นพ่อพญา พอปี 2547 ตัดสินใจตั้งวงเป็นของตัวเอง ใส่ชื่อคณะว่า ศิลปินภูไท เป็นหนึ่งในตำนานหมอลำที่ยังอนุรักษ์การลำทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต้นก้อนไว้ ซึ่งเป็นทำนองโบราณเป็นเอกลักษณ์ประจำวง แตกต่างจากวงอื่น ปัจจุบันวีระพงษ์ วงศ์ศิลป์ได้ลูกชายมาซอยดูแลบริหารวง และรับบทลำเป็นพระเอกประจำ ชื่อว่าพระเอกมาร์ควงศ์ศิลป์